ซีรีส์รู้ไว้ประกันสังคม ฐานเงินเดือนอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ แต่ถ้ารวมทุกอย่างเนี่ย มันจะได้เงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หมายถึงว่ารวมเบ็ดเสร็จอะไรต่างๆนะครับ คอมมิชชั่น ค่าล่วงเวลาอะไรเงี้ย แล้วคำถามคือนะครับ ประกันสังคมเนี่ยมันคิดรวมนะครับไหมนะ คิดตัวเลข หนึ่งหมื่นเก้าพัน หรือ แปดพันสี่ร้อย บาท เดี๋ยวไปดูกัน ฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย
อ่านะครับ อันนี้ถามมาก็ตอบได้เลยนะ ฐานเงินสมทบนะครับ ฐานเงินเดือนของประกันสังคมนะครับ ฐานฐานเงินสมทบของประกันสังคมไม่รวม โอ ที ไม่รวมอะไรเลย ยึดฐานเพียวๆ ฐานเงินเดือนเพียวๆ เท่านั้นนะครับ ไม่ยึดรวมเงินคอมมิชชั่น โบนัส อะไรพวกนี้ไม่รวมนะครับ แล้วก็ฐานเงินเดือนสูงสุดแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ คือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นั่นคือฐานเงินเดือนของคุณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ในงวดงวดนั้นนะ มันไม่สามารถที่จะใช้ฐานเงินเดือนเดือนเดียวแล้วไปรวมว่าเป็นฐานเงินเดือน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยได้ อันนั้นไม่ใช่นะครับ ฐานเงินเดือนเนี่ยในแต่ละเดือนหรือในแต่ละปีอาจจะไม่แตกอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเรามีการเพิ่มเพิ่มขึ้นหรือลดลงของเงินเดือนใช่ไหมบางทีย้ายไปที่อื่นก็ลดลงย้ายไปที่อื่นก็เพิ่มขึ้นมาพันหนึ่งสองพันเพราะนั้นฐานมันจะไม่เหมือนกัน แต่ฐานมันจะ limit สูงสุดอยู่ที่ หมื่นห้าพัน เพราะนั้นยึดฐานตัวนั้นนะครับเป็นหลัก แล้วก็ต้องยึดเป็นฐาน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยด้วยนะ ไม่สามารถยึดฐานเดือนล่าสุดมาคำนวณได้ อันนั้นผิดนะครับ ต้องใช้ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณ รู้ได้ไงว่า หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเท่าไหร่ เอาฐานน่ะหรือเงินเดือนในช่วง หกสิบ เดือนเนี่ยมาบวกกันแล้วหาร หกสิบ ก็เท่ากับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับนะถ้าเกิดใครฐานเกิน หมื่นห้าพัน ใครฐานเกิน หมื่นห้าพัน ไปแล้วยึดเอา หมื่นห้าพัน ตัวเลขนั้นนะมาเป็น หมื่นห้าพัน นะครับ ใครเงินเดือน สองหมื่น มาเป็นหลายปีแล้วนะ มาเป็นเกิน หกสิบ เดือนน่ะ เกิน หกสิบ งวด ให้ยึดฐาน หมื่นห้าพัน มาเป็นตัวเลขในการคำนวณได้เลยนะครับ เพราะว่าฐานมันเกินแล้วไง มันก็ฐานมัน limit อยู่แค่แค่เท่านั้น เพราะนั้นพวกนี้รวมไม่ได้ สมมติฐาน แปดพันสี่ร้อย ใช่ไหมก็ยึดตามตารางนี้เลย นี่คือตารางของฐาน แปดพันสี่ร้อย นะ ต้องเป็นฐาน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยด้วยนะครับ แปดพันสี่ร้อย นะ ส่งมา สิบห้า ปีได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ส่งมา สิบหก ปีได้ หนึ่งพันแปดร้อยหก บาท ส่งมา สิบเจ็ด ปีได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง บาท ส่งมา สิบแปด ปีได้ สองพันห้าสิบแปด บาท ส่งมา สิบเก้า ปีได้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท ส่งมา ยี่สิบ ปีได้ สองพันสามร้อยสิบ บาท ส่งมา ยี่สิบเอ็ด ปีได้ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก บาท ส่งมา ยี่สิบสอง ปีได้ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บาท ส่งมา ยี่สิบสาม ปีได้ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด บาท ส่งมา ยี่สิบสี่ ปีได้ สองพันแปดร้อยสิบสี่ บาท ส่งมา ยี่สิบห้า ปีได้ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เอามาเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ ฐานมันก็ประมาณนี้เนาะ จะได้ลองไปคำนวณดูเอาได้นะครับ คือบางทีถ้าเราไปยึดฐานผิดเนี่ยนะครับ หรือไปคำนวณ คือฐานผิดปุ๊บเอาไปคำนวณจริงอ่ะมันจะไม่ได้ตามนั้นนะ คือการคำนวณฐานเอาไว้ล่วงหน้ามันจะทำให้เราคาดการณ์ได้ว่าเราจะได้บำนาญเท่าไหร่แล้วมันเพียงพอไหมสำหรับกินใช้ในอนาคตในตอนแก่ชรานะครับจะได้วางแผนถูกเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งนะจะได้ไปแย้งกับประกันสังคมเวลาไปยื่นขอบำนาญแล้วไม่ได้บำนาญตามที่เราคำนวณไว้แล้วจะได้แย้งว่ามันผิดถูกตรงไหนนะครับ จะได้มีข้อมูลเอาไปแย้งไว้ได้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับ อ้างอ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม กลโกงนะครับหลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับพวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับสวมสวมรอยนะครับเป็นร้านค้าดังนะครับหรือคนดังอินฟลูเอนเซอร์นะครับดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะเพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมามันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับอย่าไปเชื่ออย่าหลงเชื่อนะครับให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มัน เอ่อต้องเอ่อให้น่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับมีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วย